สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมบีมจากเพจ Crazy Salesman ขายกระจุย วันนี้เรามาพบกับอุปกรณ์ที่กั้นประตูที่จะหยุดโลกทั้งใบ ให้นายคนเดียวฮ่าฮ่ามันเจ๋งขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อุปกรณ์ที่กั้นประตู SmileArm แบบสอดใต้ประตู รุ่นมาตรฐานสามารถใช้ได้กับประตูบานเปิดทั่วไป เหมาะสำหรับประตูที่มีช่องว่างใต้ประตูประมาณ 1-2 เซนติเมตรคุณสมบัติสามารถป้องกันฝุ่น PM 2.5 เสียงรบกวน กลิ่นไม่พึงประสงค์ แสงสว่าง แมลงสัตว์เลื้อยคลานต่างๆ ความเย็นจากเครื่องปรับอากาศไม่ให้ไหลออกด้านนอก ช่วยประหยัดค่าไฟ และยืดอายุการใช้งานของเครื่องปรับอากาศได้อีกด้วย ติดตั้งง่าย เพียงนำอุปกรณ์ที่กั้นประตูไปทาบและวัดขนาดประตู และใช้คัตเตอร์ตัดตามที่วัดขนาด แล้วจึงนำไปสอดเข้าใต้ประตู โดยนำด้านที่เป็นพลาสติกใสคว่ำลงด้านล่าง แล้วสอดเข้าใต้ประตู โดยไม่ต้องขันน็อตหรือใช้อุปกรณ์ใดๆเพื่อติดตั้งเลย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สามารถถอดออกมาปัดกวาดทำความสะอาดได้ง่าย ของแท้ไม่ย่น ไม่หักไม่งอ มองหาอุปกรณ์ที่กั้นประตูของแท้ต้อง SmileArm เท่านั้นนะครับ นี่นี่นี่กระซิบบอกให้ เขาบอกว่าความจี๊ดของเจ้าเนี่ยไม่ได้จบอยู่ในแค่นั้นนะครับ มันถูกขายไปแล้ว ทั่วโลก เพราะอะไร เพราะเขาเป็นเจ้าแรกที่คิดค้นสิทธิบัตรไว้เลย
39 ประเทศทั่วโลก
ของแท้แน่นอน ติดตั้งง่าย ไม่ต้องเจาะบานประตูถอดซักได้ ไม่ทำให้พื้นผิวเป็นรอย มีหลายสีให้เลือกสรร สีดำ สีขาว สีครีม สีน้ำตาล สีลายไม้ ราคาโปรโมชั่นตอนนี้จากราคาเต็ม 390 บาท เหลือเพียง 280 บาท 2 อัน เหลือเพียง 490 บาท ซื้อ 3 แถม 1 ไปเลย เหลือเพียง 840 บาทเท่านั้น กดหาเราตอนนี้ ซื้อหาเราตอนนี้ข้างล่างเลยครับ เพียงคุณกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนใต้คอมเมนต์ แล้วแคปตัวนั้นน่ะ ส่งเข้ามาใน inbox คุณจะรับสิทธิ์ส่งฟรีทั่วประเทศ ดีขนาดนี้ไม่บอกต่อไม่ได้แล้วครับ